สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป สามทับหนึ่ง และป สามทับสอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนครับในวันนี้เราอยู่กิจกรรมที่ หกจุดเจ็ด การแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน นักเรียนครับเป็นยังไงกันบ้างกิจกรรมที่ หกจุดหก ที่ผ่านมา การแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เวลาการที่เราจะทำการบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมครับ เขาก็จะเอาตัวเศษด้านบนเท่านั้นนะครับ มาทำการบวกลบกันตัวส่วนให้คงเดิมไว้ เวลาได้ผลลัพธ์หรือคำตอบตัวเศษกับตัวส่วน มีตัวเลขที่เหมือนกันคำตอบจะเท่ากับหนึ่งเสมอ ตัวอย่างเช่นเศษสองส่วนสองคำตอบก็เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยคำตอบก็เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ วันนี้ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น กิจกรรมของเราวันนี้นะครับ นักเรียนอยู่ในแบบฝึกหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสามการที่เราทำโจทย์ปัญหาใช่ไหมครับ นักเรียนเราจะต้องอ่านก่อนว่าโจทย์ปัญหาที่เขากำหนดให้มานะครับ ส่วนไหนเป็นโจทย์บอก ส่วนไหนเป็นโจทย์ถาม เมื่อนักเรียนอ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาแล้ว เราก็จะมาวิเคราะห์ใช่ไหมครับอ่าตีโจทย์ว่าเอ๊ะข้อนี้จะเป็นสัญลักษณ์การบวก หรือว่าเป็นสัญลักษณ์การลบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พร้อมแล้วเราไปลุยข้อที่หนึ่งพร้อมกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกเราว่า ครูพลอยใส มีน้ำส้มเศษสองส่วนเจ็ดลิตร นะครับ มีน้ำใบเตยมากกว่าน้ำส้มเศษสามส่วนเจ็ดลิตร ครูพลอยใสมีน้ำใบเตยอยู่เท่าไหร่ เอ๊ะคุณครูครับ ตรงนี้ส่วนที่โจทย์บอกเราว่า ครูพลอยใสเนี่ยเขามีน้ำส้มเศษสองส่วนเจ็ดลิตร แต่เขาบอกอีกว่ามีน้ำใบเตยเนี่ยมากกว่าน้ำส้มเศษสามส่วนเจ็ดลิตร แล้วโจทย์กลับมาถามเราว่าครูพลอยใสมีน้ำใบเตยอยู่เท่าไหร่ เอ๊ะครูเบนซ์ครับ แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ผมมาคืออะไรลูก คือน้ำส้ม ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าน้ำส้มมีเท่านี้นะ แต่น้ำใบเตยเนี่ยไม่ได้บอกมา แต่เขาบอกต่อว่าเขาเนี่ยน้ำส้มนะครับ มีน้ำใบเตยเนี่ยนะครับ มีมากกว่าน้ำส้มเศษสามส่วนเจ็ดลิตร เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้เราก็ต้องนำไปบวกนั่นเองครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่าน้ำใบเตยมันมีมากกว่าน้ำส้มอยู่เท่านี้ แต่น้ำส้มมีแค่สองส่วนเจ็ดลิตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ว่าเศษส อง ส่วนเจ็ด บวกกับจำนวนเศษสามส่วนเจ็ด คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าเรามาทำพร้อมกันลูกบรรทัดที่หนึ่งเราก็นำส่วนที่เป็นโจทย์บอกมาให้เราใช่ไหมครับ ครูพลอยใส อ่าครูพลอยใสนะครับ ครูพลอยใส มีเอ๊มีอะไรนะมีน้ำส้มครับ ครูพลอยใส มีน้ำส้ม เศษสองส่วนเจ็ดลิตรอ่าตรงนี้คือครูพลอยใสนะครับต่อไปครับนักเรียน โจทย์บอกเราต่อว่ามีน้ำใบเตย อ่ามีน้ำใบเตยเอ๊มีน้ำใบเตยเป็นยังไงนะ มีน้ำใบเตยมากกว่าเอ๊มากกว่าอยู่เท่าไหร่ครับลูก มากกว่าอยู่จำนวนเศษสาม ส่วนเจ็ดลิตรอ้าวหลังจากนั้นเราจะนำโจทย์ถามตรงนี้นะลูกกลับมาเขียนในบรรทัดที่สามเพื่อเป็นการสรุปคำตอบของเราก็คือ ครู นะครับครูพลอยใส ครูพลอยใสนักเรียนทำพร้อมกับครูเบนเลยนะลูกครูพลอยใส มีอ่ามีอะไรครับมีน้ำใบเตย อ่ามีน้ำใบเตย มีน้ำใบเตยนะครับ อยู่เท่าไหร่ล่ะเราก็นำเศษสองส่วนเจ็ดบวกกับจำนวนเศษสามส่วนเจ็ดคำตอบคือเศษห้าส่วนเจ็ดนักเรียนเห็นไหมเวลาเราบวกลบเศษส่วนเราจะนำแค่ตัวเศษก็คือตัวด้านบนเท่านั้นมาบวกลบกันเพราะฉะนั้นจะทำให้คุณครูพลอยใสเนี่ยมีน้ำใบเตยอยู่เศษห้าส่วนเจ็ดลิตรนั่นเองครับนักเรียนทันไหมครับลูกเห็นไหมครับเขาบอกว่ามีน้ำส้มอยู่เท่านี้ใช่ไหมแต่น้ำใบเตยมากกว่าอยู่เท่านี้เราก็เอาส่วนที่มันมากกว่าแหละไปบวกกับน้ำส้มก็จะเป็นน้ำใบเตยของครูพลอยใสนั่นเองครับ ต่อไปข้อที่สองครับนักเรียนข้อที่สองนะครับลูกเขาบอกเราว่า ใบบัวนะครับมีริบบิ้นสีแดงเศษห้าส่วนแปดเมตรนะครับ มีริบบิ้นสีแดงมากกว่าสีเหลืองเศษหนึ่งส่วนแปดเมตรมีริบบิ้นสีเหลืองเท่าไหร่อ่าโจทย์ถามเราว่ายังไง โจทย์ถามเราว่ามีริบบิ้นสีเหลืองอยู่เท่าไหร่แต่โจทย์บอกเราว่ายังไงลูกมีริบบิ้นสีแดงเนี่ย เศษห้าส่วนแปดเมตร ต่อไปครับเขาบอกเราต่อมีริบบิ้นสีแดงมากกว่าสีเหลืองเศษหนึ่งส่วนแปดเมตร เอ๊ะครูแล้วข้อนี้จะโจทย์ปัญหาจะเป็นยังไงนักเรียนดูครับโจทย์เขากำหนดอะไรให้เรามาโจทย์กำหนดริบบิ้นสีแดงนะครับยาวเศษห้าส่วนแปดเมตร แล้วเขาก็บอกเราต่อว่านักเรียนครับริบบิ้นสีแดงเนี่ยมากกว่าสีเหลืองอยู่เท่านี้นะ นะครับ หลังจากนั้นเขากลับมาถามว่าสีเหลืองเท่าไหร่ล่ะแปลว่าสีเหลืองก็ต้องน้อยกว่าใช่ไหมครับเราก็ต้องนำเอาที่สีแดงมากกว่านั่นแหละมากกว่าอยู่นั้นก็คือเหมือนกับว่า อ่าถามกลับกันก็คือมันน้อยกว่าอยู่เท่านี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะนำเศษห้าส่วนแปดตั้งนะครับลูกเศษห้าส่วนแปดตั้งแล้วลบกับจำนวนเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองครับเฮ้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปหาพร้อมกันครับ อ้าวนักเรียนเขียนพร้อมกับคุณครูได้เลยครับใบบัว ใบบัวมีริบบิ้น อ่าใบบัวมีริบบิ้นนะครับ ที่เขาเอามัดของขวัญใช่ไหมลูกสีแดง ใบบัวมีริบบิ้นสีแดงเอ๊ะมีอยู่เท่าไหร่นะเศษห้าส่วนแปดเมตร อ่าเศษห้าส่วนแปดเมตรนะครับต่อไปบรรทัดที่สอง มีริบบิ้น อ่ามีริบบิ้นยังไงต่อครับครูเบนซ์มีริบบิ้น สีแดง นะครับมีริบบิ้นสีแดง มากกว่า อ่ามากกว่าอะไรครับครู มากกว่าสีเหลืองอ้าวมีมากกว่าสีเหลืองเท่านี้นะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดเมตรใช่ไหมครับ อ่าอันนี้คือส่วนที่ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนแปดเมตร นะครับหลังจากนั้นเขากลับมาถามเราว่ายังไงลูกริบบิ้นสีเหลืองมีเท่าไหร่ ใบบัวอ่านักเรียนเขียนเลยครับใบบัว มีริบบิ้น อ่ามีริบบิ้น สีเหลืองนักเรียนก็ต้องนำมาลบใช่ไหมครับอ่านำมาลบนะครับลูก อ่านำมาลบพร้อมกันสิ เศษห้าส่วนแปดลบกับจำนวนเศษหนึ่งส่วนแปดเวลาบวกลบเศษส่วนจะนำตัวเศษเท่านั้นมาบวกลบกันใช่ไหมครับ ห้าลบหนึ่งก็จะเหลือสี่ครับครูได้เศษสี่ส่วนแปดนั่นเอง ห้าเศษสี่ส่วนแปดหน่วยเป็นเมตรครับ อ่าหน่วยเป็นเมตรนักเรียนก็นำเศษสี่ส่วนแปดมาเติมตรงนี้อีกหนึ่งรอบครับเห็นไหมครับนักเรียน โจทย์กำหนดว่ามีสีแดงอยู่เท่านี้แต่สีแดงมากกว่าสีเหลืองอยู่เท่านี้ก็แปลว่าสีเหลืองมันน้อยกว่าไงเราก็ต้องนำไปลบใช่ไหมครับถึงจะทราบว่าสีเหลืองยาวอยู่เท่าไร ผ่านไหมครับผ่านต่อไปครับนักเรียนลูกหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสอง อ่ามาแล้วครับเขาบอกเราว่าให้เราเนี่ยเขียนโจทย์ถามส่วนที่เป็นโจทย์ถามโจทย์บอกประโยคสัญลักษณ์และก็แสดงวิธีหาคำตอบด้วยอ่าเรามาดูข้อหนึ่งลูก ตรงไหนเป็นโจทย์บอกหน้าตรงไหนเป็นโจทย์ถามเขาบอกเราว่าแม่ซื้อถั่วเขียวมาเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัมแม่ซื้อถั่วแดงน้อยกว่าถั่วเขียวเศษสี่ส่วนสิบกิโลกรัมโจทย์กลับมาถามเราว่า แม่ซื้อถั่วแดงมาเท่าไหร่ อ้าวเรากลับไปเขียนก่อนครับโจทย์ถามเราอยู่ตรงนี้เอง แม่ซื้อถั่วแดงมาเท่าไหร่ นะครับ แม่ซื้อถั่วแดงต้องมาทำขนมเลยคุณแม่เนี่ย <laughs> นะครับแม่ซื้อถั่วแดงเท่าไหร่ อ่าซื้อถั่วแดงเท่าไหร่นะ โจทย์บอกเราว่ายังไงลูกโจทย์บอกว่าแม่ซื้อ อ่าแม่ซื้ออะไรนะ นะครับ แม่ซื้อถั่วเขียว อ่าแม่ซื้อถั่วเขียว ซื้อมาเท่าไหร่ครับลูกเศษเจ็ด ส่วนสิบ นะครับกิโลกรัม กิโลกรัมนะครับ หลังจากนั้น ซื้อถั่วแดงอ่าซื้อถั่วแดง ซื้อถั่วแดงยังไงครับลูกซื้อถั่วแดง มากหรือน้อยกว่าครับซื้อถั่วแดงน้อยกว่า น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะ ซื้อถั่วแดงน้อยกว่าอยู่เศษสี่ ส่วนสิบอ้าวกิโลกรัมคุณครูขอเขียนด้านบนนะครับ กิโลกรัม อ่าหน่วยนะครับหน่วยของการวัดการชั่งนะครับกิโลกรัม เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ว่ายังไงลูกเอาเรามาตีโจทย์ด้วยกันสิโจทย์กำหนดให้เรามาว่าแม่ซื้อถั่วเขียวมาเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัมใช่ไหมครับหลังจากนั้นเขาบอกเราว่าแม่ซื้อถั่วแดงน้อยกว่าถั่วเขียวอยู่เท่านี้ น้อยกว่าเท่าไหร่ครับเศษสี่ส่วนสิบกิโลกรัมแล้วแม่ซื้อถั่วแดงมาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็เหมือนกับว่าซื้อถั่วเขียวมามากกว่าถั่วแดงแต่ซื้อถั่วแดงเนี่ยมันน้อยกว่าเศษสี่ส่วนสิบเราก็ต้องนำไปลบใช่ไหมครับเราจะได้รู้ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ว่าเศษเจ็ดส่วนสิบลบกับเศษสี่ส่วนสิบ อ่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับบรรทัดแรกนักเรียนเขียนพร้อมกับครูเลยแม่ ซื้ออ่าแม่ซื้ออะไรนะ แม่ซื้อถั่วเขียว แม่ซื้อถั่วเขียวนะครับ แม่ซื้อถั่วเขียวเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม กิโลกรัมนะครับกิโลกรัม บรรทัดที่สอง ซื้อถั่วแดงมากกว่าถั่วเขียวใช่ไหมซื้อถั่วแดง ซื้อถั่วแดงนะครับ มากกว่านักเรียนเขียนแค่นี้ก็พอลูกเรารู้แล้วว่ามันมากกว่าอะไรนะครับซื้อถั่วแดงมากกว่า อ่าซื้อถั่วแดงน้อยกว่านะครับซื้อถั่วแดงน้อยกว่าไม่ใช่มากกว่านะครับอ่านักเรียนแก้ไขแป๊บนึงขอโทษทีนะครับอ่าซื้อถั่วแดงน้อยกว่า ซื้อถั่วแดงน้อยกว่านะครับ เอน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะ น้อยกว่าเศษสี่ส่วนสิบกิโลกรัม นะครับเศษสี่ส่วนสิบกิโลกรัมหลังจากนั้นครับลูกโจทย์กลับมาถามเราว่า นะครับแม่ซื้อถั่วแดงเท่าไหร่ อ่าแม่ซื้อ ถั่วแดง อ่าแม่ซื้อถั่วแดงคำว่าเท่าไหร่ไม่ต้องนำมานะครับแม่ซื้อถั่วแดงก็คือนำเศษเจ็ดส่วนสิบไปลบกับเศษสี่ส่วนสิบเจ็ดลบสี่คำตอบคือเท่าไหร่ครับลูก เจ็ดลบออกสี่คำตอบคือเศษสามส่วนสิบหน่วยคือกิโลอะไรครับกิโลกรัม อ่ากิโลกรัมนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับลูก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบที่ว่าเศษสามส่วนสิบกิโลกรัมนักเรียนเห็นไหม ก็แม่ซื้อถั่วเขียวมาเศษเจ็ดส่วนสิบใช่ไหมครับลูกหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าแม่ซื้อถั่วแดงน้อยกว่าถั่วเขียวอยู่เท่านี้ นะครับก็คือเศษสี่ส่วนสิบเรารู้ว่ามันน้อยกว่าอยู่เท่านี้แปลว่าน้อยแล้วหลังจากนั้นแล้วมันน้อยอยู่เท่าไหร่ล่ะเราก็ต้องนำไปลบใช่ไหมครับถึงจะทำให้เรารู้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนต่อไปข้อที่สองครับ ขุนเดินทางไม่ใช่เดินทางนะครับขุนเดินออกกำลังกายวันละ นะครับ เศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร นะครับขุนเดินออกกำลังกายน้อยกว่าต้นกล้า เศษหก ส่วนสิบสองกิโลเมตรต้นกล้าเดินออกกำลังกายวันละ เท่าไหร่อ่าโจทย์ถามของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ต้นกล้าเดินออกกำลังกายเท่าไหร่เอาเขียนพร้อมกันครับโจทย์ถาม ต้นกล้า ต้นกล้านี้ขยันเดินนะ ต้นกล้าเดินออกกำลังกาย นะครับนักเรียนต้องออกกำลังกายบ้างนะปิดเรียนนานเลยนะครับบางคนตัวโตกว่าครูแล้ว อ่าต้นกล้าเดินออกกำลังกาย วันละ วันละเท่าไหร่นะครับหน่วยก็ต้องเป็นกิโลเมตรใช่ไหมครับอ่าหน่วยของการวัด ในการวิ่งการเดินโอเคนะครับต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกคือขุนอ้าวเขียนพร้อมกันลูก ขุน เดินอ้าวเดินไปไหนครับขุนเดินออกกำลังกาย ขุนเดินออกกำลังกาย นะครับขุนเดินออกกำลังกายวันละ วันละเท่าไหร่นะ วันละเศษหกส่วนสิบสอง นะครับกิโลเมตรอ่าหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ กิโลเมตรหลังจากนั้นเขาบอกแล้วไงต่อลูก ขุนเนี่ยเดินน้อยกว่าต้นกล้านักเรียนบอกว่าเดินน้อยกว่าต้นกล้าก็ได้นะครับเดินออกกำลังกาย เดินน้อยกว่าต้นกล้าเดินน้อยกว่า เดินน้อยกว่าเอเดินน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะครับ เดินน้อยกว่าต้นกล้านักเรียนบอกชื่อเขาด้วยนะครับ เดินน้อยกว่าต้นกล้า เอเดินเท่าไหร่นะ นะครับเดินน้อยกว่าต้นกล้าอยู่เท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวครูแก้ไขแป๊บนึง เดินน้อยกว่าต้นกล้าเอาเขียนใหม่ครับลูก เดิน น้อยกว่า นะครับ อ่าต้นกล้า อ่าเดินน้อยกว่าต้นกล้าอยู่คุณครูนำมาเขียนด้านบนนะครับลูกเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร อ่ากิโลเมตรนะครับ อ่ากิโลเมตรอ่ะหลังจากนั้นเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ว่าอย่างไรอ่ะเรามาตีโจทย์พร้อมกันนี่ลูก เขาบอกว่าขุนเดินออกกำลังกายเนี่ย วันละหกส่วนสิบสองกิโลเมตรแต่ขุนเนี่ยมันไปเดินออกกำลังกายน้อยกว่าต้นกล้าหกส่วนสิบสองกิโลเมตรถ้าอ่านแบบนี้นักเรียนก็แปลว่าอ๋อไอ้ขุนมันเดินน้อยกว่าต้นกล้านะแปลว่าต้นกล้าเดินมากกว่า ใช่ไหมครับ แต่ขุนเนี่ยเดินวันละวันละค่าเท่าไหร่ครับหกส่วนสิบสองกิโลเมตรแต่ต้นกล้ามันเดินมากกว่าขุนเนี่ย นะครับหกส่วนสิบสองกิโลเมตรแปลว่าต้นกล้าเดินเท่าไหร่เราก็ต้องนำไปบวกใช่ไหมครับมันก็ต้องมากกว่าขุนไปอีก ก็คือเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตรบวกกับเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตรคำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะ อ้าวนำมาเขียนพร้อมกันครับ ขุน เดิน ออกกำลังกายนะครับ เดินออก อ่ากำลังกาย เศษหก ส่วนสิบสองหน่วยคือกิโลเมตร นะครับหน่วยคือกิโลเมตรนะครับนักเรียนหลังจากนั้น ขุนเดินน้อยกว่าต้นกล้าอ้าวขุน เดิน น้อยกว่า อ่าขุนเดินน้อยกว่าน้อยกว่าใครครับต้นกล้า เอ๊เดินน้อยกว่าเท่าไหร่นะเดินน้อยกว่าเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตรเหมือนกันครับ เศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตรเหมือนกัน ดังนั้นครับเรานำส่วนที่เป็นโจทย์ถามมาเขียนตรงนี้หนึ่งรอบครับต้นกล้า ต้นกล้านะครับเดินออกกำลังกายใช่ไหม เดินออก กำลังกาย อ่ากำลังกาย วันละทำยังไงนะ วันละ นำเศษหกส่วนสิบสองบวกกับเศษหกส่วนสิบสองคุณครูหกบวกหกเป็นสิบสองส่วนสิบสองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือหนึ่ง หนึ่งอะไรครับนักเรียนหนึ่งกิโลเมตรอ่าหนึ่งกิโลเมตรคุณครูเห็นไหมนักเรียนถ้าตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากันคำตอบจะเท่ากับ หนึ่งเสมอ นะครับหนึ่งเสมอ โอเคนะครับนักเรียน เห็นไหมครับโจทย์เขาบอกว่าว่าอะไรไงให้ให้เรามาครับลูกก็คือบอกว่าไอ้ขุนเนี่ยมันเดินเท่านี้เอง แต่ขุนมันเดินน้อยกว่าต้นกล้าอยู่เท่านี้นะอ่าต้นกล้าเดินเท่าไหร่ล่ะเราก็ต้องนำไปบวกใช่ไหมครับเพื่อจะทำให้เรารู้ว่าต้นกล้าเดินเท่าไหร่ ต่อไปครับกิจกรรมหน้าสุดท้ายของเรา อ่าข้อนี้เขาบอกว่าให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบอ่าเรามาอ่านพร้อมกันครับ โจทย์บอกอะไรเรามาครับแม่แบ่งเค้กให้ขุนเศษสี่ส่วนเก้า นะครับแม่แบ่งขนมเค้กให้ขุนเศษสี่ส่วนเก้าก้อน แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตาเศษหนึ่งส่วนเก้าก้อนแม่ แบ่งให้แก้วตาเท่าไหร่ อ่าอีกหนึ่งรอบนะครับนักเรียนแม่เนี่ยแบ่งเค้กให้ขุนอยู่เท่านี้ใช่ไหมก็คือเศษสี่ส่วนเก้าก้อน ต่อไป แม่แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตาอยู่เท่านี้ แปลว่าแก้วตาเนี่ยมันได้มากกว่าขุนใช่ไหมถ้าเราพูดกลับกัน ใช่ไหมลูกก็แม่แบ่งให้ขุนอยู่เศษสี่ส่วนเก้าก้อน หลังจากนั้น แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตาอยู่เท่านี้หนึ่งส่วนเก้าก้อนแม่แบ่งให้แก้วตาเท่าไหร่ก็แปลว่าแม่ต้องแบ่งให้แก้วตามากกว่าเราก็นำเศษสี่ส่วนเก้าไปบวกกับเศษหนึ่งส่วนเก้านั่นเองใช่ไหมครับอ่าเราจะได้ประโยคที่ว่าเศษสี่ส่วนเก้า เศษสี่ส่วนเก้า บวกกับ เศษหนึ่งส่วนเก้าคำตอบเท่ากับเท่าไหร่อ่ะมาเขียนพร้อมกันครับลูกแม่ แบ่งขนม อ่าแม่แบ่งขนมเค้ก แม่ขยันแบ่งจังเลยนะครับ แม่แบ่งขนมเค้กให้ใครครับให้คุณ อ่าแบ่งให้คุณอยู่เท่าไหร่นะ เศษสี่ส่วนเก้าก้อน หลังจากนั้น แบ่งให้แบ่งให้ใครต่อครับลูก แบ่งให้ขุน น้อยกว่าอ่าแบ่งให้ขุนน้อยกว่าน้อยกว่าใครครับ แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตา แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตาอยู่เท่าไหร่ครับ เศษหนึ่งส่วนเก้าก้อน นะครับเศษหนึ่งส่วนเก้าก้อน อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียน เศษหนึ่งส่วนเก้าก้อน หลังจากนั้น โจทย์กลับมาถามเราว่า แม่แบ่ง ให้แก้วตาเท่าไหร่ใช่ไหมครับแม่แบ่งขนมเค้ก อ่าแม่แบ่งขนมเค้ก ให้แก้วตา อ่านักเรียนเขียนตามคุณครูได้เลยนะครับลูก อ่าให้แก้วตา นักเรียนนำมาบวกใช่ไหมครับเศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษหนึ่งส่วนเก้าคำตอบคือเศษห้าส่วนเก้าก้อนนั่นเองครับ นี่ สรุปคำตอบด้วยเศษห้าส่วนเก้าก้อนครับ เก่งมากครับนักเรียนนักเรียนเห็นไหมลูก คุณแม่เนี่ยเขาแบ่งขนมเค้กให้ขุนเศษสี่ส่วนเก้าใช่ไหมครับหลังจากนั้นแบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตาเศษหนึ่งส่วนเก้าก้อน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดกลับกันว่าแก้วตาได้มากกว่าขุนนะ อ่าได้มากกว่าขุนเศษหนึ่งส่วนเก้าเราก็ต้องนำส่วนที่ขุนได้ไปบวกกับส่วนที่แก้วตา นะครับได้มากกว่าก็จะทำให้เรารู้ว่า นะครับแก้วตาได้เค้กเศษห้าส่วนเก้าก้อนนั่นเองครับ ต่อไปข้อสุดท้ายของเราครับสำหรับกิจกรรมวันนี้เขาบอกว่าออมสินใช้เวลา ว่าง ในการ ช่วยเก็บขยะเศษห้าส่วนหกชั่วโมงนะครับ เศษห้าส่วนหกชั่วโมงใช้เวลาว่างในการเก็บขยะมากกว่า ปลูกต้นไม้เศษหกอ่าเศษสองส่วนหกชั่วโมง ออมสิน นะครับโจทย์กลับมาถามเราว่าออมสินใช้เวลาว่างในการปลูกต้นไม้เท่าไหร่ อ่านักเรียนมาตีโจทย์ข้อนี้พร้อมๆกับคุณครูเลยนะลูกเขาบอกว่ายังไง ออมสินเนี่ยใช้เวลาว่างในการเก็บขยะ เศษห้าส่วนหกชั่วโมง นะครับเก็บขยะเศษห้าส่วนหกหลังจากนั้นใช้เวลาว่างเก็บขยะเนี่ยมากกว่า ปลูกต้นไม้ เศษสองส่วนหกชั่วโมง นะครับ เก็บขยะมากกว่านะปลูกต้นไม้เศษสองส่วนหกชั่วโมง หลังจากนั้นเขาถามว่าออมสินใช้เวลาปลูกต้นไม้เท่าไหร่ล่ะ เราก็ต้องนำเอาเวลาที่เขาเก็บขยะ นะครับตั้งแล้วไปลบกับจำนวนที่มันมากกว่าถ้าเราถามกลับกันก็คือปลูกต้นไม้ใช้เวลาน้อยกว่าไงเพราะเก็บขยะใช้เวลามากกว่าใช่ไหมครับถ้าเราพูดกลับกันก็คืออ๋อปลูกต้นไม้ใช้เวลาน้อยกว่า นะครับน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ล่ะมากกว่าอยู่เท่าไหร่ล่ะเราก็ต้องนำเศษห้าส่วนหกเป็นจำนวนตั้ง แล้วไปลบกับเศษสองส่วนหกเราถึงจะได้คำตอบมาว่าคือเท่าไหร่ใช่ไหมครับอ้าวมาเขียนพร้อมกันวิธีทำครับ ออมสิน นักเรียนตั้งใจนะลูกข้อสุดท้ายแล้ว ออมสินใช้เวลา ออมสิน ใช้เวลาว่างใช่ไหมครับ เก็บขยะ อ่านักเรียนเขียนย่อๆอย่างนี้ก็ได้ลูกเก็บขยะ ใช้เท่าไหร่ครับครูเบนซ์ เศษห้า ส่วนหก ชั่วโมง อ่าเศษห้าส่วนหกชั่วโมง หลังจากนั้น ใช้เวลา ใช้เวลาทำอะไรครับ ใช้เวลา เก็บขยะ อ่าใช้เวลาเก็บขยะเป็นยังไงนะลูกเก็บขยะ มากกว่าอ่าใช้เวลาเก็บขยะมากกว่านะ มากกว่าปลูกต้นไม้ อ่าใช้เวลา อ่ามากกว่าปลูกต้นไม้อยู่เท่าไหร่ลูกเศษสองส่วนหกชั่วโมง เศษสองส่วนหกชั่วโมง หลังจากนั้นโจทย์ถามเราว่าออมสิน ออมสินนะครับลูก ใช้เวลาอ้าวใช้เวลา ปลูกต้นไม้ เท่าไหร่ใช่ไหมครับปลูกต้นไม้เท่าไหร่เราก็ต้องนำเศษห้าส่วนหก ตั้งแล้วลบกับเศษสองส่วนหกคำตอบคือเศษสามส่วนหกครับครูหน่วยก็คือ ชั่วโมงครับหน่วยคือชั่วโมง อ่านักเรียนตอบเลยครับเศษสามส่วนหกชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนเห็นไหม ออมสินเนี่ยมันใช้เวลาเก็บขยะเศษห้าส่วนหกชั่วโมง หลังจากนั้นใช้เวลาเก็บขยะมากกว่า ปลูกต้นไม้เศษสองส่วนหกชั่วโมง ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็ต้องใช้เวลาปลูกต้นไม้เท่าไหร่ล่ะ เราถามกลับกันก็คือต้นไม้น้อยกว่าใช่ไหม เพราะว่าเขาเก็บขยะมากกว่าต้องปลูกต้นไม้สองส่วนหกเราก็ต้องนำไปลบใช่ไหมครับคำตอบคือเศษสามส่วนหกนั่นเองครับ เรียบร้อยครับลูกสำหรับกิจกรรมวันนี้ นะครับ อ่าถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามคุณครูได้นะครับ ในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะครับอ่าวันนี้คุณครูฝากความรู้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ